สวัสดีครับ ผมจะมาขายพระนะครับ ช่วยแม่ขายครับ นี่ ช่องทางการติดต่อนะ @304bibew โทร 0834374753 ครับ หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ เริ่มองค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จใส่กรอบนะครับ นี่ใส่กรอบเงิน เป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จเนื้อแบบนี้ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ อย่างที่สอง ผมก็ไม่รู้ทราบครับว่าเป็นพระอะไร นี่ จะเป็นเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ข้างหลังก็เหมือนกันจะเป็นเขียวๆนิดนึงนะครับ นี่ องค์ที่สามผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพระอะไร ผมเพิ่งถ่ายครับ EP 2ครับ EP ที่2นะครับ นี่ แล้วก็ปิดทองนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระอะไรครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้เป็นเหล็กนะครับ องค์ที่ห้าจะเป็นพระปิดตานะครับ นี่พระปิดตาครับ จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือเป็นแบบนี้ องค์ที่หกเป็นพระอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นพระปิดตาครับ ปิดทอง พระปิดตาปิดทองนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าพระอะไร นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างหน้าก็ของเขาก็จะเป็นแบนๆนิดหนึ่ง นี่จะเป็นแบบนี้ครับ องค์ที่แปดจะเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ องค์ที่เก้าจะเป็นพระอะไรอีกก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพระอะไร นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ องค์ที่10เป็นพระเหรียญอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยัน องค์ที่12ก็จะเป็นเหมือนงูครับ เหมือนงูกินหางกันนะครับสองตัวเหมือนงูกินหางกัน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเหมือนด้านหน้าครับ องค์ที่13มันก็จะเป็นแบบนี้ครับใส่กรอบใสๆเป็นเหรียญหลวงปู่อะไรก็ไม่รู้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นยัน นี่ องค์ที่14ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นพระอะไร นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จะเป็นพระเหรียญแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับข้างหลัง องค์ที่4ก็จะเป็นแบบนี้เป็นเหรียญ น้อยเหมือนเมื่อกี้ นี่ข้างหลังก็จะเป็นยานใส่กรอบใสๆนะครับ องค์ที่15ก็จะเป็นพระแบบนี้นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ EP ที่2ช่อง ทางการติดต่อนะครับ @304bibew โทร 0834374753 หรือสแกน QR code ด้านข้างได้เลยครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ ขอบคุณครับ